สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ วันนี้บูมสาวใต้โชคดีนัด มาเจอราดเบอร์รี่พี่เพื่อนเอ้ยลูกใหญ่โตมาเหมือนปลูกเลยลูกอ้ายเลยนี่ ลูกใหญ่มากอะ สวยไม่เป็นแมงเลยลูกสตรอเบอรี่ป่าค่ะ เลย ลูกใหญ่โตไม่เป็นแมงเลย ฟิน โลตั้ง700โล600-700นะคะเนี่ย นี่บูมเก็บเลย แต่ถังใหญ่เลยนี่ถัง5 ลิตรนะ ว่า10 ลิตร10 ลิตรถังนี้ ได้แรงอกอะเลย จังหูไหมนู่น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 เพื่อนๆย่างฟินเลยค่ะ นี่ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เดี๋ยว ความเลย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  เลยเก๋ๆเลย ลูกใหญ่นี่ เลยไม่บิดแมงเลยเหมือนปลูกเลยค่ะ สวย สวยมันมาปลูกไว้ ไม่ค่ะ ธรรมชาติ ฟินมาก ฟินสุดๆ เดี๋ยวบุ้มขออนุญาตทำเวลาก่อนค่ะ เลยนุช่างผู้เม็ด สวยอย่างแรง เดี๋ยวไว้ใต้เลยแล้วค่ะ ปุ่นงานเลย เลยปุ่นงานบุ้มลูกใหญ่ๆตับๆว้ายสุดยอด